สามโคกเรดิโอ
ช่วงนี้ฟังเสียงเราบ่อยอย่าเพิ่งเบื่อขี้หน้ากันไปก่อนละกัน อย่างที่เราเบื่อขี้หน้าญาติบ้านหนึ่งในกลุ่มไลน์มากๆ ในกลุ่มไลน์ญาติมันจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่มีหลายบ้าน มันจะชอบมีบ้านหนึ่งที่แบบส่งสวัสดีตอนเช้า แต่ไม่ได้ส่งเป็นรูปดอกไม้หรือสวัสดีเลยนะ แต่แบบเป็นรูปแก้วกาแฟ รูปบ้าน รูปต้นไม้ คือส่งมาแต่รูป ไม่มีแคปชั่น ไม่มีอะไรเลย คือต้องการอะไร สื่อสารด้วยภาษา จี พี จี หรอ น่าเบื่อ คุยภาษาคนได้ไหม ไม่เอาภาษารูป และทีนี้บ้านนั้นก็มีลูกที่เพิ่งคลอดอีก อืม ก็คงไม่ต้องเดานะว่า นอกจากรูปแก้วกาแฟบ้านนั้นจะส่งรูปอะไรกันอีก เออ นินทานิดหน่อยพอเป็นพิธีเนอะ ส่วนตัวชอบเล่นเกมยิงกันมาก โดยเฉพาะเกมยิงกันที่ตัวเอกพูดน้อยมากๆ คือยิงก่อนถามทีหลัง เพราะว่าในความจริงเราไปยิงใครไม่ได้ไง ยิงในเกมก็พอ ซึ่งยิงพวกซอมบี้พวกเอเลี่ยนมันสะใจดี เพราะยิงคนเนี่ยถ้ายิงมากๆจะจิตตก เพราะมันคือยิงคนจริงๆไง Starlord โฟร์ เค กับรายการ The Spin-Off รายการที่จะสปินคุณออกไปพบกับสิ่งละอันพันละน้อยที่คุณอาจมองข้ามไปในโลกภาพยนตร์ จะไปดูเกมยิงเอเลี่ยนที่ได้สร้างเป็นหนังมาแล้ว วันนี้จะเป็นคิวของ Doom มหาสงครามโคตรพ่อโคตรแม่ Doom ในปี สองพันห้า หนังแอคชั่นเรื่องต่อไปของซูเปอร์สตาร์หนังแอคชั่นในขณะนั้นอย่าง Dwayne The Rock Johnson ก็ได้เสร็จสมบูรณ์และออกฉายทั่วโลกโดย Universal เข้าฉายประเทศไทยด้วยชื่อว่า Doom ล่าตายมนุษย์กลายพันธุ์ เล่าเรื่องราวของสถานีวิจัยด้านวิทยาศาสตร์อันไกลโพ้นบนดาวอังคาร มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อการวิจัยทุกอย่างได้หยุดชะงักลง ระบบการสื่อสารล้มเหลว และข้อความทุกอย่างที่ถูกส่งมาขอความช่วยเหลือ ก็ไม่ได้รับการตอบรับสถานีวิจัยนี้อยู่ลึกลงไปที่ระดับ ห้า จากพื้นดิน และกลุ่มที่สามารถเข้าออกได้ก็คือ กลุ่มทหารพิเศษที่เชี่ยวชาญทางด้านกลยุทธ์การต่อสู้และการสงคราม โดยสถานีวิจัยนี้มีขึ้นเพื่อสะสมกำลังพลและพัฒนาอาวุธให้เพียงพอกับการลุกล้ำของศัตรู อะไรวะ หนังได้แอนเดรส บาสโคเวียกเป็นผู้กำกับ ผลงานก่อนหน้านี้ที่สร้างชื่อคือ Romeo Must Die หรือศึกแก๊งมังกรผ่าโลกหนังแอคชั่นสุดมันที่นำแสดงโดยหลีเหลียนเจียหรือเจ็ตลี ในส่วนของ Doom นอกจาก The Rock แล้วหนังยังได้คาร์ล เออร์แบน ที่ตอนนั้นเพิ่งจะโด่งดังจากบทบาทของเอโอแมร์ใน The Lord of the Rings ถ้าเป็นยุคนี้ก็คงต้องนึกถึง Star Trek ภาครีบูตและซีรีส์ The Boys ส่วนนางเอกได้รสสมุนไพรหรือโรสมันไพค์ นักแสดงสาวที่ตอนนั้นแจ้งเกิดจากบทตัวร้ายในหนังเจมส์บอนด์เรื่อง Die Another Day ซึ่งก็ถือว่ารวมดาวสมทบจากหนังแอคชั่นมาพอประมาณ ถ้ามองจากในเรื่องก็ถือว่าไม่แย่เลยนะ มองจากมุมมองหนังแอคชั่นต้นยุค สองพัน แต่เอาเข้าจริงหนังมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ พล็อตพอออกมาจริงๆค่อนข้างเกรด B เลย และการที่จู่ๆหนังเปลี่ยนการโฟกัสตัวละครจาก The Rock ไปเป็นคาร์ลเออร์แบน ฉันไม่ควรอ่านว่าเออร์แบนใช่ไหม คาร์ลเออร์เบน เนาะ ประมาณกลางเรื่อง หลายคนอาจจะผิดหวัง ถ้ามองจาก สองพันห้า ก็คงผิดหวัง แต่ถ้ามองจาก สองพันยี่สิบสอง ก็จะรู้สึกว่า เออ ดีว่ะ ที่หนังเปลี่ยนพระเอกไปเป็นคาร์ลเออร์เบน เพราะเขาหล่อ และเราทุกคนรักเขา บทของเจรสสมุนไพรก็เหมือนตัวประกอบ อืม นางเอกหนังแอคชั่นยุค สองพัน ก็คือแบบนั้น เกิดมา support พระเอกแล้วก็จบ ยังดีที่ยุคต่อมาตัวละครหญิงในหนังแอคชั่นมีบทบาทเพิ่มขึ้น ตัวหนังทำรายได้ได้ประมาณ ห้าสิบแปด ล้านเหรียญ จากทุนสร้างที่ เจ็ดสิบ ล้านเหรียญ พูดง่ายๆก็คือขาดทุนนั่นเอง และได้คำวิจารณ์ไปอย่างเลวร้ายมาก คะแนนนักวิจารณ์จาก Rotten Tomatoes อยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้น ด้วยสาเหตุว่ามันไม่สนุกและดัดแปลงจากเกมมาอย่างแย่ โรเจอร์ อีเบิร์ต นักวิจารณ์ชื่อดังได้คอมเมนต์ว่า Doom สองพันห้า เหมือนกับเด็กที่มาเล่นเกมให้คุณดู แล้วเล่นได้กากมาก แต่ไม่ยอมปล่อยให้คุณได้เล่นบ้าง โอ้โห เห็นภาพมาก ทำไมหนังถึงดัดแปลงออกมาจากเกมได้แย่ แล้วเกมต้นฉบับมันเป็นแบบไหนหรอ อะไรคือความเป็น Doom ขอดนตรีหน่อย เรื่องราวทั้งหมดย้อนกลับขึ้นไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โปรแกรมเมอร์และศิลปินจำนวน สี่ ท่านได้แก่ จอห์น คาแม็ก เอเดรียน คาแม็ก จอห์น โรเมโร และ ทอม ฮอลล์ ได้รวมทีมก่อตั้งบริษัทพัฒนาวิดีโอเกมในชื่อ id Software และพัฒนาเกมแอคชั่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่ตอนนั้นยังไม่มีเกมแนวนี้ออกมา โดยได้วางจำหน่ายเกม Wolfenstein ทรี ดี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เกมที่เราจะได้รับบทบาทเป็นทหารอเมริกันในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง แต่เป็นโลกที่เยอรมันชนะสงคราม ตัวเกมเป็นรูปแบบแอคชั่นมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่แสดงผลเป็นสามมิติ นั่นคือมุมมองที่เรามองเห็นผนังเพดานและสิ่งต่างๆ มีมิติความตื้นลึกเพิ่มเข้ามาในแบบที่เกมสองมิติไม่มี และเป็นเกมแอคชั่นที่จังหวะค่อนข้างเร็ว จึงมีความท้าทาย ทั้งมุมมองภาพที่ล้ำยุคมาก และระบบการเล่นที่สนุกเร้าใจ Wolfenstein ทรี ดี จึงประสบความสำเร็จอย่างมาก พอในทีมกำลังพูดคุยเรื่องภาคต่อของ Wolfenstein ทางด้านจอห์น โรเมโร ศิลปินของทีมและเอเดรียน คาแม็ก กลับไม่ค่อยมีไอเดียของภาคต่อ แต่ได้ไอเดียของเกมใหม่ที่ได้แรงบันดาลใจจากบอร์ดเกมชื่อดัง Dungeons and Dragons หนังเรื่อง Evil Dead ทู และ Aliens โดยยังคงระบบการเล่นของ Wolfenstein เอาไว้ แต่เปลี่ยนมาเป็นการยิงสัตว์ประหลาดแทน ได้ชื่อในการพัฒนาว่า Green and Pissed แปลคร่าวๆคงได้ว่าฉี่สีเขียว อืม แต่จอห์นคาแม็กเสนอชื่อเกมว่า Doom มาจากประโยคในหนังเรื่อง The Color of Money หนังของปู่มาร์ตี้ สกอร์เซซี จากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่ตัวละครตอบโต้กันว่า ที่ตรงนั้นมันมีอะไรเหรอ ที่นั่นน่ะเหรอ Doom ไง ซึ่ง Doom มันแปลว่าหายนะ ก็ดูจะเหมาะกับคอนเซปต์ของเกมดี เมื่อพัฒนาไปเรื่อยๆ ทอมฮอลได้เขียนเอกสารเกี่ยวกับการออกแบบเกมเพื่อใช้ภายในบริษัทในชื่อ Doom Bible ที่รวมไปถึงคอนเซปต์ ตัวละคร บรรยากาศ ฉาก เนื้อเรื่อง แต่จอห์นคาแม็กไม่ถูกใจกับไอเดียของการมีเนื้อเรื่อง โดยเปรียบเทียบว่าเนื้อเรื่องในเกมก็เหมือนเนื้อเรื่องในหนังโป๊ ขาดไม่ได้แต่ก็ไม่สลักสำคัญ ประโยคนี้แปลมาจากเอกสารภายในของจริง ไม่ได้พูดขึ้นมาเอง คือไปเน้นพวกเทคโนโลยีในการเล่นจะดีกว่า ทีมงานหลายคนต่างเห็นด้วยกับคาแม็กมากกว่า ทอมฮอลจึงกลับไปแก้ไขไบเบิลในเรื่องของการออกแบบมอนสเตอร์และธีมของซาตานและนรกต่างๆ ฝั่งโปรแกรมเมอร์ก็พยายามพัฒนาการแสดงผลสามมิติให้มีมิติสมจริงมากกว่า Wolfenstein เนื่องจากในเกมภาคก่อนหน้าจริงๆแล้วสร้างเกมในรูปแบบสองมิติ แต่ใช้เทคนิค Ray Casting ในการแสดงผลให้เป็นสามมิติ ด่านในเกมจึงเป็นเพียงโถงโล่งๆแบนๆที่ใส่องค์ประกอบอื่นๆเข้าไป สำหรับเกม Doom นี้เขาอยากให้ด่านในเกมมันซับซ้อนขึ้น และมีสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ทำให้ผู้เล่นเชื่อถือโลกในเกมมากขึ้น มีการใช้หุ่นดินน้ำมันมาช่วยในการทำแอนิเมชันของศัตรูภายในเกม ต้องนึกถึงตอนนั้นที่เทคโนโลยีสามมิติยังเป็นเรื่องที่ใหม่เกินไปด้วย หลังจากพัฒนาไปเรื่อยๆ ทีมงานตัดสินใจว่า Doom Bible ของ Hall ไม่ตอบโจทย์กับไอเดียของ Doom ที่กำลังพัฒนา และสเปคของคอมพิวเตอร์ในขณะนั้นยังไม่สามารถตอบสนองไบเบิลได้ โรเมโรก็อยากได้เกมที่รวดเร็วและรุนแรง ซึ่งขัดกับคอนเซปต์ของฮอลไปอีก เขาจึงไม่พอใจอย่างมาก และได้ไปโต้เถียงกับคาแม็กและโรเมโร ในที่สุดกลางปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บริษัทได้ไล่ฮอลออกจากบริษัท และจ้างแซนดี้ ปีเตอร์สัน เกมดีไซเนอร์ที่ว่างงานอยู่มาช่วยทำเกมต่อ ทอมฮอลไปทำงานในบริษัทเกมอีกที่และสร้างเกมออกมาเรื่อยๆ จะไม่ขอเจาะลึก กลับมาที่ Doom เกมพัฒนาเสร็จและวางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บนคอมพิวเตอร์ระบบ DOS อย่าลืมนะว่าตอนนั้นยังไม่มี Windows ถ้ามีก็จะเวอร์ชันแรกๆเลย เป็นเกมเดินหน้ายิงมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ที่เราจะได้รับบทเป็นนาวิกโยธินอวกาศไร้นาม ต้องจับปืนไล่ยิงสัตว์ประหลาดที่โผล่ขึ้นมาจากดินแดนนรก โดยบริษัทชื่อ ยู เอ ซี ได้ทำการทดลองเปิดประตูมิติที่เชื่อมต่อกับนรกบนดาวอังคาร แต่การทดลองผิดพลาด ทำให้เหล่ามอนสเตอร์พากันออกมาบนฐานทัพบนดาวอังคาร เราก็จะต้องยิงพวกมันให้หมดและปิดประตูมิติ ผลของการไม่เน้นเนื้อเรื่องก็ทำให้เนื้อเรื่องมันมีแค่นี้จริงๆ ตัวเอกไร้นามต่อมาถูกเรียกกันติดปากว่าดูมกายหรือนายดูม จะมีอาวุธเริ่มต้นเพียงสองอย่างคือกำปั้นและปืนพก เมื่อปราบมอนสเตอร์ตามด่านจะได้รับกระสุนและอาวุธปืนชนิดต่างๆเพิ่ม เช่น ลูกซอง ปืนกล รวมไปถึงอาวุธสุดยอดอย่าง บี เอฟ จี ไนน์ เทาซันด์ ซึ่ง บี เอฟ จี ย่อมาจาก อืม Big Fucking Gun <laughs> ก็คือโคตรพ่อโคตรแม่ปืนยักษ์ อืม ก็พวกชายแท้มันทำเกมกันนะเนอะ วิธีเล่นก็ไม่ซับซ้อนเลย เดินหน้ายิง เจออะไรขยับได้ ยิงให้หมด แล้วก็ห้ามตาย เมื่อปราบศัตรูได้หมดก็หาทางออกจากด่าน เพื่อไปยังด่านต่อไป เกมจะแบ่งเป็นด่านๆ ในหนึ่งด่านจะเป็นโถงขนาดกลางที่เราสามารถเดินทางไปได้รอบๆ โดยจะมีประตูที่เปิดได้เลยและประตูที่ถูกล็อก เราจะต้องหาคีย์การ์ดตามด่านมาเปิดประตู โดยจะมีคีย์การ์ดสามสีคือ แดง น้ำเงิน และเหลือง กระจายอยู่ตามด่าน ถ้ามองแค่มุมมองที่เป็นสามมิติเพียงอย่างเดียวก็คงไม่ทำให้ Doom ประสบความสำเร็จหรอก แต่ยังมีระบบการเล่นที่จังหวะเร็วหรือ fast pace การต่อสู้ที่เร้าใจ ความรุนแรงแบบเลือดสาด โทนสีที่เหมือนหลุดออกมาจากลัทธิซาตาน Doom จึงประสบความสำเร็จอย่างมหาศาล ยอดขายโดยประมาณไปในปีแรกที่วางจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ชุด และยอดขายนับถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อยู่ที่ สามจุดห้า ล้านชุด เป็นแนวทางให้เกมแอคชั่นในยุคต่อมาดำเนินรอยตามแทบจะทั้งสิ้น และเกมเหล่านั้นมักจะถูกเรียกว่า Doom Clone หรือเกมแนว Doom เลยทีเดียว ต่อมาเมื่อมี Windows แล้ว Bill Gates อยากให้คอมพิวเตอร์ในระบบของตนมีเกมให้เล่น ด้วยความสำเร็จของ Doom จากระบบ DOS จึงได้ให้ทีมงานของ Microsoft ทำการ port เกมให้กับ Windows เก้าสิบห้า โดยที่หัวหน้าโปรเจกต์มีชื่อว่า แทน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  เกฟ นิวล ใช่แล้วครับ ศาสดาท่านเกฟจาก Valve และ Steam ที่ผู้เล่นเกมฝั่งคอมพิวเตอร์ พี ซี ต่างก็ทั้งรักและเกลียด และ Doom เวอร์ชัน Windows เก้าสิบห้า เป็นสิ่งที่ Microsoft ภูมิใจนำเสนอมาก แม้กระทั่ง Bill Gates ยังยอมถ่ายโฆษณาคู่กับเกม Doom เลย ซึ่งมันก็ทำยอดขายน่าพอใจ และเสริมให้ Windows เก้าสิบห้า เป็นระบบปฏิบัติการที่ขายดีทีเดียว เกม Doom ภาคต้นฉบับยังมีเรื่องราวอีกมาก แต่ขอละไว้ละกัน กลับมาที่ id Software ก็รีบสร้างภาคต่อทันที ซึ่งพัฒนากราฟิกให้ smooth กว่าเดิม ปรับด่านให้ใหญ่ขึ้น กว้างขึ้น เพิ่มเติมอาวุธใหม่และศัตรู ส่วนระบบการเล่นยังคงรูปแบบหลักการจากภาคแรกมาอยู่ ได้ออกมาเป็น Doom ทู Hell on Earth วางจำหน่ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ บนระบบ DOS เช่นกัน ซึ่งภาคนี้ Doom Guy เดินทางกลับมายังโลกและพบว่าเหล่ามอนสเตอร์จากนรกได้เข้ามารุกรานบนโลกแล้ว จึงไล่ยิงส่งพวกมันกลับไปยังนรกตามเดิม แม้ว่าระบบการเล่นจะไม่แตกต่างจากภาคแรก แต่ด้วยจำนวนด่านที่เพิ่มขึ้น ศัตรูและอาวุธใหม่ เกมยังคงได้เสียงวิจารณ์ในแง่บวก แต่ยอดขายลดลงเหลือเพียง หนึ่งจุดห้า ล้านชุด ซึ่งก็ไม่ขาดทุนนะ แต่ถ้าจะมีภาคต่อในรูปแบบเดิม อาจจะทำให้ยอดขายแย่ลงอีก ทีมงานค่อยๆพัฒนาระบบสามมิติเต็มรูปแบบเพื่อใช้กับภาคถัดไป โดยนำมาใช้พัฒนาเกมชื่อ Quake ก่อนเพื่อลองเชิง วางจำหน่ายในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นเกมเดินหน้ายิงมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่ใช้กราฟิกแบบสามมิติเต็มรูปแบบ ซึ่งเกมประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่โรเมโรรู้สึกว่าแนวทางของบริษัทไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองวางแผน จึงไปหารือกับจอห์นคาร์แม็ก แล้วก็ทะเลาะกัน จึงได้ลาออกจากบริษัทไปอีกคน ทีมงานพัฒนาต่อมาเรื่อยๆ จนได้ภาคต่อลำดับที่สามออกมาในชื่อ Doom สาม วางจำหน่ายในปี สองพันสี่ บน พี ซี และ Xbox เกมวางตัวเป็นภาค reboot ที่เล่าเรื่องราวในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง นาวิกโยธินอวกาศผู้ไร้นาม ได้เดินทางมาถึงศูนย์วิจัยของ ยู เอ ซี บนดาวอังคาร เพื่อตรวจสอบเหตุการณ์ที่พนักงานหลายคนเสียชีวิตอย่างไม่ทราบสาเหตุ เกมเริ่มมีการใช้เนื้อเรื่องมาประกอบเพิ่มขึ้น มีการให้ผู้เล่นต้องถือไฟฉาย เนื่องจากด่านจะมีส่วนที่ไม่มีไฟส่องสว่าง สร้างความรู้สึกเป็นเกมแนว horror มากกว่าที่จะเป็น shooting ไอเดียการถือไฟฉายในเกมสำหรับยุคนี้ก็คงนึกถึงเกม Outlast แน่นอน ในส่วนของ Doom สาม ระบบการเล่นมีเพิ่มเติมขึ้นมาประมาณนึง นอกจากกราฟิกที่เป็นสามมิติเต็มรูปแบบ ตัวเกมยังคงประสบความสำเร็จท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่ยังชื่นชมแต่ก็บ่นเรื่องเนื้อเรื่องที่มีเยอะเกินไป และระบบการถือไฟฉาย และแนวทางของ Horror ทำให้ลดทอนความเดินหน้ายิงลงไปเยอะ แต่ด้วยยอดขายถึง สาม ล้านชุด id Software ออกภาคเสริมชื่อ Resurrection of Evil เล่าเรื่องราวต่อจากภาคหลักประมาณ สอง ปี มีด่านและอาวุธใหม่ ต่อมาได้ออกเวอร์ชั่นปรับปรุงในชื่อ Doom สาม บี เอฟ จี Edition ในปี สองพันสิบสอง โดยปรับปรุงกราฟิกและระบบการเล่น รวมภาคหลักและภาคเสริมเข้าด้วยกัน อืม เรื่องชักจะยาวแล้วขอรวบรัดเลยแล้วกัน ในปี สองพันเก้า บริษัท ZeniMax ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายเกมได้มาเข้าซื้อ id Software ไปเป็นบริษัทลูก ซึ่งหนึ่งในบริษัทลูกของ ZeniMax ก็จะมี Bethesda Softworks ด้วย Bethesda เป็นที่รู้จักจากการสร้างเกมผจญภัยโลกหลังสงครามนิวเคลียร์อย่าง Fallout ซึ่งพอไม่มีหนังคนแสดงจากเกม Fallout เราก็จะไม่เอามาพูดถึงในรายการ กลับมาที่ Doom สี่ ไอเดียกับเทคโนโลยียังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจ จึงไปต่อยอดเป็นเกมใหม่ที่ชื่อว่า Rage ส่วนโปรเจกต์ Doom สี่ พอพัฒนาไปถึงปี สองพันสิบสาม ทาง ZeniMax ได้ยกเลิกโปรเจกต์ เพราะเกมต้นแบบยังไม่เป็นที่น่าพอใจ ทำให้จอห์น คาร์แม็กตัดสินใจลาออกจาก id Software ไปในปีเดียวกัน น่าเศร้าจัง ทาง Bethesda เห็นศักยภาพของแฟรนไชส์ Doom จึงช่วยดันการพัฒนาเกมภาคต่อ รับหน้าที่ทั้งโปรดิวเซอร์และจัดจำหน่าย โดยตัดสินใจ reboot และรวบรวมทีมงานของ id Software ที่เหลืออยู่มาช่วยทำ โดยมองย้อนกลับไปถึงภาคแรก สิ่งที่ทำให้เกมภาคแรกประสบความสำเร็จ และนำจุดนั้นมาสานต่อ ได้ออกมาเป็น Doom ที่สะกดด้วยตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมด วางจำหน่ายในปี สองพันสิบหก เกมเล่าเรื่องราวคล้ายๆกับต้นฉบับคือ นาวิกโยธินอวกาศไร้นาม ตื่นขึ้นมาในศูนย์วิจัยของ ยู เอ ซี บนดาวอังคาร และมี Android ชื่อโอลิเวียเพียสพยายามบูชายัญเรียกมอนสเตอร์จากนรกมายังดาวอังคาร Doom Guy ของเราก็ต้องหยุดยั้งแผนการนี้ โดยได้รับความช่วยเหลือจากซามูเอล เฮเดน Android อีกตัว เกมกลับไปใช้ระบบการเล่นที่แสนจะ basic ของภาคต้นฉบับ และเพิ่มเติมความ อาร์ พี จี เข้าไปเล็กน้อย คือการอัปเกรดอาวุธให้มีความสามารถเพิ่มเติม ศัตรูจากภาคต้นฉบับกลับมา และมีศัตรูใหม่เพิ่มเติม การเล่นแบ่งเป็นด่านเหมือนต้นฉบับ แต่จะเปลี่ยนจากโถงทางเดินแคบๆ ไปเป็นโถงกว้างที่มีพื้นที่ต่างระดับจำนวนมาก นั่นคือแทนที่จะเดินหน้ายิง ผู้เล่นจะได้ลานประลองขนาดย่อมให้เราต่อสู้กับบรรดามอนสเตอร์ ซึ่งจะต้องวิ่งและกระโดดไปทั่วลาน ทำให้เรามีแผนการเล่นเป็นของตัวเอง และสามารถทดลองแผนการในแบบอื่นๆได้ เมื่อเกมลดเนื้อเรื่องลง จังหวะการบู๊ก็ได้กลับคืนมา การออกแบบด่านก็อิงจังหวะมาจากภาคต้นฉบับ ทำให้มันสนุกและยังสมัยใหม่อยู่ ตัวเกมประสบความสำเร็จทั้งคำวิจารณ์และรายได้ เพราะมันคงจิตวิญญาณของความเป็นดูมกลับมาได้ โดยยอดขายเดือนแรกหลังจากวางจำหน่ายทำไปได้ถึง เก้าแสน ชุด แต่ยอดรวมเราไม่มีข้อมูล คาดว่ามากกว่า สาม ล้านชุด ทีมงานพัฒนาภาคต่อทันทีในชื่อว่า Doom Eternal ในทีแรกมีกำหนดวางจำหน่ายในปี สองพันสิบเก้า แต่ด้วยความล่าช้าในกระบวนการพัฒนาจึงเลื่อนการวางจำหน่ายไปเป็นปี สองพันยี่สิบ จุดที่น่าตลกก็คือ ภาคต่อวางจำหน่ายวันเดียวกับเกม Animal Crossing New Horizons ของ Nintendo พอดี ทำให้แฟนเกมของทั้งสองเกมจับมือทำมีมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน โดยการตัดต่อและวาดภาพอิซาเบล ตัวละครน้องโบจาก Animal Crossing มาจับมือออกเดทหนุ่งหนิงกับ Doom Guy อย่างน่ารักเชียว Doom Eternal เล่าเรื่องราวต่อจากภาคก่อนหน้า ซามูเอล เฮเดนนำกองทัพมอนสเตอร์จากนรกไปบุกบนโลก แล้วขัง Doom Guy ไว้บนดาวอังคาร Doom Guy ก็ต้องพาตัวเองกลับมาโลกเพื่อหยุดยั้งแผนการของเฮเดน ระบบการเล่นเพิ่มเติมจากภาคก่อนหน้ามา โดยจะเน้นความสามารถในการปีนป่ายเพิ่มมาด้วย เพื่อช่วยเพิ่มสไตล์ในการต่อสู้ที่หลากหลายมากขึ้น เป็นภาคที่แฟนเกมรอคอยมากกว่าเดิม เพราะความสำเร็จของ Doom สองพันสิบหก นอกจากรักษาแฟนรุ่นเก่าได้ยังเพิ่มแฟนรุ่นใหม่เข้าไปด้วย โดยในเดือนแรกของการวางจำหน่ายก็ทำยอดขายไปได้ถึง สาม ล้านชุด มากกว่าภาคก่อนหน้าถึง สาม เท่า แม้ว่าจะไม่มีข้อมูลยอดขายรวมทั้งหมด แต่ประมาณไว้ว่าน่าจะมากกว่า ห้า ล้านชุดแน่นอน ทาง id Software ออกภาคเสริมในชื่อ The Ancient Gods เล่าเรื่องราวหลังจากภาคหลักที่ Doom Guy ยังต้องออกไปต่อสู้ขับไล่กองทัพจากนรกอีก อนาคตแฟรนไชส์ Doom น่าจะยังคงหายนะไปอีกนาน หมายถึงเล่นคำน่ะ Doom หายนะน่ะ แต่กลับมาที่ฝั่ง Universal อันนั้นหายนะจริงๆ ย้อนกลับไปตั้งแต่ Doom ที่เป็นหนังคนแสดงภาคแรกก่อน ตั้งแต่ความสำเร็จของเกม Doom ภาคแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม สตูดิโอหนังหลายเจ้าก็กำลังพิจารณาว่าจะซื้อมาทำหนังคนแสดง จน Universal ได้สิทธิ์ไปก่อน แต่เนื่องจากเหตุการณ์สังหารหมู่ที่อเมริกาในขณะนั้น จึงพับโครงการหนังแอคชั่นไปก่อน ต่อมาเปลี่ยนมือไปเป็นโคลัมเบียไทรสตาร์และเปลี่ยนไปเป็น Warner แต่โปรเจกต์ไม่มีความคืบหน้าใดๆเลย จนสิทธิ์การสร้างกลับไปที่ Universal อีกครั้ง ในส่วนของพระเอกที่แรกวางตัวเป็นคนเหล็กอาโนน ต่อมาเปลี่ยนเป็นวินดีเซล แต่ถูกปฏิเสธไป บทตกไปอยู่กับดเวย์นจอห์นสัน ซึ่งเจ้าตัวพออ่านบทแล้วถูกใจบทพระรองมากกว่า เชี่ยนี่เดอะร็อกปี สองพันสี่ แล้ววะ ถ้าเป็นตอนนี้นะมึง จนได้คาร์ลเออร์แบนกับรสมุนไพร อ่ะโรสมันไพค์มารับบทนางเอกไป หลังจากความล้มเหลวของหนังเวอร์ชั่น สองพันห้า ล่วงเลยมาถึง สิบ ปี โทนี่ จิกลิโอ ไม่แน่ใจนามสกุลเขาอ่านยังไง ผู้กำกับชาวอเมริกันสนใจอยากชุบชีวิตหนังคนแสดงของ Doom จึงเอาไอเดียไปเสนอกับ Universal Universal ปฏิเสธทันที แต่หลังจากความสำเร็จของเกม Doom ภาค สองพันสิบหก โทนี่เอาบทไปเสนอ Universal อีกครั้ง เมื่อได้เห็นยอดขายของเกมภาค reboot จึงยอมใจอ่อนให้โทนี่ทำหนังภาค reboot เจ้าตัวมีไอเดียว่าจะแปะช่องโหว่ที่หนังภาค สองพันห้า ขาดไป คือเหล่ามอนสเตอร์จากนรกและความรุนแรงต่างๆ ทาง Universal ยังถือสิทธิ์ทำหนังจากเกมภาคต้นฉบับ สาม ภาคแรกของ id Software ยกเว้นภาค สองพันสิบหก ที่ Bethesda เป็นผู้ถือสิทธิ์ Universal จึงติดต่อเข้าไปเพื่อขอความร่วมมือ แต่ Bethesda ปฏิเสธทันที และตอบอย่างสุภาพว่าขอให้งานสร้างเป็นไปได้ด้วยดี ก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่สำหรับคำตอบ เพราะ Bethesda ถึงจะเป็นสตูดิโอเกมชื่อดัง แต่จากการหาข้อมูลแล้วยังไม่มีเกมไหนของ Bethesda ที่ถูกนำไปสร้างเป็นหนังคนแสดงเลย อาจจะเป็นนโยบายของบริษัทที่แตกต่างจากบริษัทเกมอื่นๆ ทาง Universal ที่เห็นเป็นสัญญาณหายนะ ก็อนุมัติโครงการเป็นเพียงหนังส่งตรงลงแผ่น เพื่อที่จะไม่ต้องใช้ทุนสร้างเยอะ และไม่เจ็บตัวนักถ้าเสียงตอบรับไม่ดี โทนี่ที่ทั้งเขียนบทก็รับหน้าที่กำกับด้วย ได้เอมี่แมนสันนักแสดงชาวสกอตแลนด์เป็นนางเอก ซึ่งพอมีชื่อจากการรับบทเป็นเจ้าหญิงเมริดาจากซีรีส์ Once Upon a Time หรือเจ้าหญิงในเรื่อง Brave นั่นเอง และล่าสุดรับบทเป็นผีของแอนโบลีน อดีตราชินีของอังกฤษที่มาปรากฏตัวให้เจ้าหญิงไดอาน่าได้เห็นในหนังเรื่อง Spencer รูปนี้สวยมาก หนังเล่าเรื่องราวของนาวิกโยธินนามโจแอน ต้องพาทีมเข้าไปสำรวจศูนย์วิจัยของ ยู เอ ซี โอ้ยอีกแล้ว อุ้ย ไม่ต้องเล่าต่อแล้วเนอะ ตามนั้นแหละ ตัวหนังพยายามอิงองค์ประกอบจากเกมสามภาคแรกสมัย id Software มาใช้ แต่ด้วยความที่เป็นหนังแผ่นทุนต่ำและแทบทุกอย่างไม่ดึงดูดผู้ชม หลังจากที่ Universal แอบปล่อยตัวอย่างเงียบๆในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า แต่กระแสไม่เงียบ หมายถึงเสียงด่านะที่ไม่เงียบ ตัวอย่างหนังถูกกด dislike แบบว่าถล่มทลาย หน้าหนังดูแย่มากจริงๆ ไม่สมฐานะที่ใช้ชื่อ Doom เลย และที่ดูจะหายนะยิ่งกว่า คือการที่ Twitter ของ Bethesda ออกมาโพสต์ตรงๆเลยว่า พวกเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับหนังเรื่องนี้เลย ความฝันที่จะดึงดูดแฟนเกมเป็นอันจบลง หนังวางจำหน่ายในเดือนตุลาคมปีเดียวกัน ค่ายหนังในไทยก็ขายแผ่นด้วยเช่นกันในชื่อ Doom สอง สงครามอสูรกลายพันธุ์ คะแนนหนังฝั่งคนดูถือว่าย่ำแย่กว่าภาค สองพันห้า ซะอีก คงเพราะหนังทุนต่ำเลยบูไม่มาก หนังเลยน่าเบื่อ แต่พอเห็นแบบนี้รู้เลยว่าอนาคตของหนังคนแสดงเรื่อง Doom ก็เป็นอันต้องปิดม่าน เหตุผลหลักๆก็อย่างที่ว่าไป ค่ายเกมไม่ขายสิทธิ์สร้างหนังให้แล้ว และปัจจัยที่ทำให้การดัดแปลงเป็นหนังมาล้มเหลว ก็เหตุผลเรื่องที่ว่า Doom เป็นเกมแนวเดินหน้ายิง เป็นสื่อบันเทิงที่เราจะสนุกกับมันมากกว่าถ้าได้บังคับเอง การดูหนังก็เหมือนเราโดนยึดจอยไป ความสนุกจะลดลงอย่างมาก และหัวใจสำคัญของ Doom ไม่ใช่ในเรื่องเลย ไม่ใช่เลย แต่เป็นความรวดเร็วและรุนแรง ซึ่งถ้าทำหนังมันทำไม่ได้ ภาษาหนังมันไม่เอื้อให้เป็นแบบนั้น คนดูจะเหนื่อยตายเอาสิ พอปรับมาเป็นพูดให้เยอะขึ้น ก็กลายเป็นน่าเบื่อไปอีก การหยิบเกมแนวนี้มาทำหนังคนแสดงมันต้องดูความเหมาะสมด้วย แต่อย่างน้อยความล้มเหลวของ Doom ทั้งสองภาค มันก็เป็นคำตอบให้แล้วว่า ให้มันเป็นเกมไปนั่นแหละดีแล้ว อย่าฝืนตัวเองเลย รับฟังรายการ The Spin-off ตอนต่อไปได้ที่ช่องสามโคกเรดิโอ ติชมได้ที่ Twitter แอท สตาร์ลอร์ด โฟร์ เค แอท The Opening Cast พบกันวันพฤหัสที่สะดวก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ